ดีจ้า ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเลสเนตเอง แล้ววันนี้ก็อยู่ในรายการของ Lazy Talking แล้วก็เป็นไปตามโหวตก็คือเล่าเรื่องผี ซึ่งวันนี้ผมก็มีเรื่องมาเล่า แล้วก็เจอกับตัวจริง ๆ มาแล้วด้วย ไม่ใช่จากคนอื่น ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงและไม่ใช่เรื่องแต่ง และผมเคยเจอจริง ๆ เมื่อวันศุกร์ที่ 13 นี้ด้วยทำให้ผมรู้สึกว่า ผีมันจะมาตอนช่วงศุกร์13ก็คือทำให้กูโชคร้ายจริงๆใช่ปะแต่ทั้งนี้ก็เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าผีนั้นมีหลายรูปแบบจริง ๆ และทำให้ผมรู้สึกสนใจเรื่องผี หลังจากที่ผมดูหนัง The Exorcist จบเข้าไป นี่ผมไม่ได้โฆษณาเขาไม่ได้จ่าย ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าผีแม่งมีหลายรูปแบบ และแต่ละรูปแบบแม่งรับมือโคตรยากเลยว่ะแน่นอนว่าศุกร์ที่ 13 ผมก็ต้องไปงานแต่งพี่สาวผม ซึ่งวันแรกที่ผมไปนั้นทำให้ผมต้องรู้สึกว่าเอ้ยอีกแล้วเหรอ แล้วที่ผมนั่งรถมาได้เวลาเป็นเวลา4โมง40นาทีทำให้ผมรู้สึกหิวข้าว แต่ผมก็ยังพยายามอดทนไว้จนถึงงาน พอมาถึงงานก็กลับพบว่างานมันยังไม่จัดเลยไอ้แม่ยะจนต้องไปหาร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อของมากิน เพื่อรองท้องไว้ก่อนจึงจะได้ออเดิร์ฟที่งานเลี้ยงพอดี หลังจากที่กินงานเลี้ยงกันจบทุกคนอาจจะอิ่มโรยและอยากนอนเป็นอย่างมาก ส่วนตัวผมนั่งเล่นโทรศัพท์ แต่พอมาดูเวลาอีกทีก็ประมาณตี 2แล้ว จึงต้องแยกย้ายกันกลับงาน ก็คือกลับบ้านนั่นแหละครับ แต่พอดีว่าบ้านผมมันอยู่ไกลเกินด้วยความที่อยู่ไกลผมก็ต้องไปหาโรงแรมมาพักสักแป๊บหนึ่งก่อนและเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยกลับห้องที่ผมอยู่แม่งโคตร limited เลย นั่นคือห้องที่ 66 ซึ่งแน่นอนถ้ามี6อีกตัวหนึ่งก็คงไม่อยากนอนแล้วนะที่เข้ามาสิ่งที่ผมได้กลิ่นคือฟอร์มาลีน หรือน้ำอาบศพ ซึ่งเรื่องนี้ผมเขาไม่พูดเลยกัน ถ้าได้กลิ่นนี้เข้าให้ผมก็คงจะรู้ตัวได้ว่าอูน่าจะได้ห้องแจ็คพอตจริงๆแหละแน่นอนว่าผมก็ต้องทำตัวเหมือนปกติเข้าไว้ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่รู้ว่ากูนั้นเห็น นั่นนะครับ จังหวะนั้นคือผมเห็นภาพเหมือนภาพแบบๆตอนที่ผมกำลังเข้าห้องน้ำหลังจากนั้นพอผมออกมา ผมก็ไม่เห็นแล้ว ซึ่งนั่นก็เหมือนภาพหลอนก็คือผมอาจจะล้าด้วยหรือผมอาจจะเหนื่อยด้วย หรือเป็นภาพจริงก็ไม่รู้ ซึ่งผมเลยถามพี่ว่าตอนพี่เข้ามา พี่ได้กลิ่นฟอร์มาลีนไหมพี่ผมตอบว่า พี่ไม่ได้กลิ่นแต่พี่แค่เห็นว่าห้องมันดูรกๆ แล้วห้องมันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ก็แค่วันเดียวเองอย่าไปคิดอะไรมาก แล้วก็นอนพอผมนอนไปสักพักหนึ่งสิ่งที่ผมได้กลิ่นก็คือกลิ่นธูป oh my god limited จริงๆ แต่พอผมจะหลับก็หลับไม่ได้ เพราะเนื่องจากมีเสียงที่แปลกประหลาดก็คือเสียงเลื่อนเก้าอี้ และก็เสียงน้ำก๊อก ซึ่งทำให้ผมนั้นเอาไปเช็คหลายรอบ จนพี่ผมถามว่า จะลุกทำไมนักหนา รู้สึกรำคาญแล้วนะก็ไม่ได้บอกใคร และพี่ผมก็หลับต่อ แต่ผมก็ยังนอนไม่หลับเพราะเนื่องจากว่าเสียงรบกวนที่เป็นรำคาญชิบหายเลยเว้ยทำให้ผมหลังจากนั้นผมเลยตัดได้ตัวเองว่า กูไม่นอนแม่งแหละ กูเล่นเกมดีกว่า ใช่ครับ ในเมื่อพี่ผมนอนแล้ว แต่ผมก็ยังเล่นเกมได้ ในเมื่อเสียงนี้มันก็ยังไม่หยุด งั้นผมก็จะไม่หยุดด้วยเช่นกัน ผมเลยนั่งเล่นเกมนั่นก็คือเกม แน่นอนครับทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเป็นผู้ชอบเล่นเกม หรืออาจจะเป็นผู้ชอบวาดรูป ซึ่งถ้ากูวาดรูปตอนนั้นกูน่าจะทุบโทรศัพท์ตายแล้วล่ะ แต่ผมเลยทำการเล่นเกมแทนก็คือ RoV ซึ่งนั่นแหละครับ เป็นการเล่นที่ดี เนื่องจากว่ามีเสียงรบกวนทำให้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว ผมเลยไม่ได้หลับเลยตั้งแต่วันนั้น ใช่ครับ เป็นวันเดียวที่ผมไม่ได้หลับหนึ่งวันเต็มๆ ทำให้ผมนั้นหลับในรกเป็นเหมือนผักเหมือนปลาเลยล่ะ ซึ่งการเล่าเรื่องผีก็จบไปเพียงเท่านี้ เพราะเนื่องจากว่าผมเจอแค่นี้จริงๆ และก็ไม่มีอะไรจะเล่าต่อแล้ว หรือถ้าใครอยากให้ผมเล่าอย่างอื่นก็บอกมาได้นะ หรืออาจจะมีการลงโหวตไปก็ได้ สามารถโหวตได้ตามนี้ งั้นเจอกันใหม่
บายบายครับ